ฝั่งวัดมากกว่านะ
MK เหรอ MK เหรอ
จริง
นี่พี่ตรงหินหน้าเลย พี่จริงหรือว่า เนี่ยมาบอกช้ามาบอกช้า
สวยพี่สวย
โอ้โห
มีใครรอได้ดี
แคนนี้ด้วยนะ
ว้าว
สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
อยากมีมาลากันเดียวนะพี่พี่เสกหลงคอให้
แจ็คเลย
ไปน่านแคมป์
ขี้กระเทอะ
วัดอีกแยะใครโดดวะ
โอมเพียงเอาเฮ้ย
โอ้
โอมแล้วกูกุยมันกุกุยโอมเพียง
สวย
เฮ้ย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 หมุนหมุนหมุน
กัดกันทั้งเกม
เฮ้ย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 ลมแรง
ลมแรงเดี๋ยวไฟดับ
เอาพัดผมขึ้นอีก
ขาดตอน
มีแค่นี้เหรอฮัลโหล
อยู่ขวา แล้วทำไมคนอื่นเจอกูไม่เจอ ข้างบน
ไม่ผมนอนแล้วผมไปทำอะไรอะพี่จ๊ะ ผมขนาดนี้ถ้าเมาให้ทีมนะเฮ้ย
มึงยิงตัวเดียวกันปะวะ
ผมนั้นนะ
อ้าวเหี้ยทางขึ้นที่ไหนเนี่ย
อืม นี่ดำเดียวก็กินขาดแล้ว
เพชร
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะ
ไม่รู้เล่นไม่รู้เรื่อง เรียบร้อยมุกมึงอะเงียบกิ๊บ
มีตัวนอนหมอบ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่เกาะกลางว่ะ
กำลังไป
ไม่ต้องข้ามมาหรอกวงบีบกลับไม่ใช่เหรอ
ใจเย็นนะ วงมาทาง ฝั่งวัดมากกว่า
MK เหรอ MK เหรอ ระยะไกล 1,000 หลา
มึงวิ่งไปไหนวะ
มัน
ฝั่งนู้นก็มีเคาะมา
ยิงยอดไม้ไปแล้วล่าสุดกูอะ
มันเจ็บมากอีกตัวหนึ่ง
ไหนข้างบนเหรอ
นอกวงนะมันนอกวงนะ
เฮ้ย
ข้างบนนี่มีปะ
เพชรดีนะกูช่วยยิง
มีพี่ตรงหินหน้าเลย ตัวเองเลย โอ้มีโคตรเอาอ่ะ
เอาอะไร
ยาวยันเช้าแล้วมั้งคืนเนี้ย
ใกล้เลยวะตอนเนี้ย
ไหนวะ
ได้กินไก่ปะ
Okay.
มึงยิงใครวะ
อ่า
นั่นมันไม่บอกสุดหน้ามัน
เออไง
มันไม่ยอมบอก
โดนใกล้กี่ตัว
Yes.
ตายไปซะ
พี่
เนี่ยมาบอกช้ามาบอกช้า
สวยพี่สวย
โอ้โห
ได้ดี
มีโล่อีกแล้วอ่ะ
มันเจ็บแล้วไงมันเจ็บแล้วไอ้เพชรคานเข้าวงเร็วๆมึงอะคานเข้าวง
อือ อือ
เพื่อนมึงไปไหนวะ
เออ
เร็วๆนิดเดียว
เออ
อีกนิดเดียว ไปจับมันก่อนไปจับมันก่อน
วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
ไปจับมันก่อน
พี่มาช่วยเองแล้วเพชร
เอาเฮ้ย แต่ขามือแน่
ไปหาพี่ เดี๋ยวมันแตกเลยแหละ
อ้าวเรียบร้อย
3 2 1วิ่งไอ้เพชรวิ่ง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 
มันจะถือปืนทำไมล่ะ
รถก็มีเพชรมึงจะวิ่งทำไมเสียอะไร
โอ้ว่าจะสตาร์ทได้พี่ชาย
เออตายว่ะ มา
โอ้แล้วสี่ตัวเอง
เครื่อง เครื่อง สตาร์ทติดยากสวย อิ่มจางกินไก่ผมยิงไป50 คิวแล้วเนี่ย
มัววิ่งเอ้ยละเหยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอาบรรยากาศตอนเช้ามันดีเนาะ
ได้กินไก่ได้กินไก่พูดงี้ทีไรน็อกทุกที
อืม เดี๋ยวมันยิงเรียก
เพชรมึงยิงใครเพชร
อืม เราเราไอ้ข้ามสะพานก่อนก็ไม่ได้
อะไรอะไรใครบ่นอะไร
อ่า
บ่นอะไรบ่นอะไร
อืมมันเพิ่งฟื้นมาปุ๊บมันยิงเรียกเขาแล้ว
อะไรอะไรอะไร
จบแล้ว
ยิงเลยยิงเลยยิงเยอะ
ได้ครับ
อืม
ๆสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาที่ที่เดิมที่เราจากมา
อืม ใช่เราซื้อวงไว้ตั้งแต่แรกแล้วไง
แตก
เฮ้ยดีวัดจริงด้วยไปบอกบอกวะบอกวะมัววะ เฮ้ยจริงด้วย
วัดปลอมพี่วัดปลอม
เฮ้ยอีกนัดเดียว
ทำไมยืนโล่งจัง
ขาดนัดเดียว
แตก
เอา
เดียว
ใครวะ
แตกมาเรียกเองแตก
ว่า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออใครวะปูเป้เอ้าเฮ้ย
โอ้ยเย้ยโอ้
เอ้าเฮ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอุ้ยไม่คุยเกิน
เอ้าเฮ้ยติด
เกินคมเกิน
อย่าโลภพี่โลภอย่าโลภ
นอนอยู่ตรงวัดก็มี
อย่าโลภ
คุยคาโดนยิงโดนกูทุกเม็ดเลย
ตั้งสติก่อนพี่ตั้งสติ
ไอ้เพชรมายังโดนอีกอะ
ดูตรงนี้ให้หน่อยนะ
แรงเกิน ไอ้น้องช่วยตัวเองไปก่อนเด้อ
เป้น็อกเป้น็อก ช่วยตัวเองไม่ได้
ใครไปทิ้งน้องไว้ลงวะ
ตรงที่เป้
ตรงไหน
mark ให้อ่ะเพจตรงที่เป้ mark ให้อ่ะยิงมันเออ
ทำใจดีไว้
มกให้หน่อย
กูอยู่ไกลว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้หนูต้องมกพี่ไม่มีแล้ว
โอ้ยเพจเลย แต่สุดเป็นน้องมาแล้ว
ไปดีกว่า
ดึงก่อนดึงก่อน
โอ้ยระเบิด
ระเบิดบ้าอะไรควัน
สองลูก <laughs> เฮ้ย มันจะตาย น็อกสองแล้ว
ออนวอนดิ
ไงความรู้สึกเป็นไงเป้ความรู้สึก
ออนวอนดิ
หนูไม่ได้แกล้งพี่นะหนูไม่ได้แกล้งพี่นะ
ไม่พี่ไม่ได้ดูไม่พี่ให้เองรู้
เรารู้สึกเป็นไง
ระวังตัวซ้ายด้วยตัวซ้ายยังไม่ตายนะ
ได้รู้ความรู้สึก
ตัวซ้าย
ก้มต่ำ
ไอ้ตัว
ยกตาม
มันตายยังวะ ตามยังอ่ะ
ยังอ่ะ
พี่เอาหุ่นไรกาใครวะ
บาวีเลย
ตายแล้วนะตัวข้างบนอะที่ผมยิงไว้อะ
ยังเอากูวิ่งมันวิ่งหนีอยู่เนี่ย
มันตายแล้วผมยิงไว้เนี่ยบน
ใช่เปล่าแล้วถ้ากูน็อกนะ
ไม่ใช่คนละที่ เว
มองคุยเลยป่ะหน้าคงไม่ได้มีไว้มอง
หน้ามีไว้ให้ทีบ
เรียบตัวยัง
สัตว์เลย
ยาฮู
ยิงกูเหรอเจอผัวกูจัดนะกูบอกแล้วตรงข้างบนนี้มันยังไม่นี่มันยังไม่น็อก